ไฉเหล่ากี่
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 ก็ <coughs> นางเอกเนี่ยเป็นลูกของขุนนางนะครับขุนนางที่มียศถาบรรดาศักดิ์แหละทีเนี้ยขุนนางก็สร้างหอเลือกคู่ให้กับนางเอกให้กับลูกสาว ลูกสาวก็ คือพูดง่ายไม่คุมถุงชนอ่ะให้ลูกสาว เลือกเองว่าอยากจะแต่งงานกับใคร ก็มีชายหนุ่มก็เข้ามาแบบมาสมัครมาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้หญิงสาวก็ให้ต่อกลอน ให้ต่อกลอน ก็ปรากฏว่าพระเอกเนี่ยจริงเป็นคนยากจนยากจนมาก อยู่ในบ้านมันเป็นเตาเผา เป็นเตาเผาไอ้พวกเหมือนกับ เป็นโรงเตาอ่ะเตาเผาพวกหม้อพวกอะไรพวกเนี้ยก็คือจริงๆไม่มีบ้านแหละก็คือเอาอยู่ในบ้านไอ้ที่เป็นสำหรับเตาเผาอย่างเงี้ยเผาพวกหม้อพวกไหอย่างเงี้ย
ครับ คือไม่ได้มีบ้านเป็นกิจลักษณะ
เออ ก็ ด้วยความยากจนก็อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วก็แต่พระเอกเป็นคนมีการศึกษาเป็นคนมีความคือพูดง่ายๆเป็นคนขยันศึกษาหาความรู้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพระเอกเนี่ยก็รับจ้างแต่ง เขียนพวก อะไรอย่างเงี้ยเขียนหนังสือเขียนอะไรอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นพอนางเอกให้แต่ง
ก่อน
ต่อกลอนเนี่ยพระเอกก็เลยสบายไงเพราะด้วยความที่ตัวมีความรู้
ครับ
นางเอกก็เลยเลือกผู้ชาย พอพาไปพบ พ่อนางเอกเนี่ยพระเอกก็รังเกียจว่าผู้ชายเนี่ยฐานะไม่ดียากจนจะมาแต่งงานกับลูกสาวฉันได้ยังไง พระเอกก็ย้อนบอกว่าเอาแล้วก่อนที่ตัวพ่อเนี่ยจะมาเป็นเสนาบดีจะมาเป็นขุนนางเนี่ยตัวเองมีฐานะดีตั้งแต่เกิดเลยหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือย้อนไงว่าแบบ
โอ้โหเจ็บแสบเลยนะ
ก็คือแบบเอาที่ตัวเองก็ไต่เต้ามาจนถึงก็มีทุกวันนี้เพราะก็ใช้ความสามารถใช้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยทำไมพอลูกสาวจะเลือกคู่จะอะไรบ้างถึงจะมารังเกียจอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
เออ
ก็นี่ไงเธอแบบมันไม่มีชาติตระกูลอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นชาวบ้านธรรมดาก็บอกอ้าววันนี้เป็นชาวบ้านธรรมดาแต่สักวันหนึ่งเขาก็จะสอบจองหวนได้แล้ววันนั้นอ่ะ เขาก็มีฐานะ หน้าตาในสังคมดีขึ้นคนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาสิอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> ก็พูดประมาณนั้น
ครับ
<coughs> ก็ย้อน พ่อนางเอก พระเอกก็โกรธก็เลยตัดพ่อตัดลูก กับนางเอกก็คล้ายๆกับอังจังหลีกแบ้ก็เรื่องประมาณเดียวกัน ก็ตัดพ่อตัดลูกกันเสร็จแล้ว ก็เลยพระเอกก็เลยพานางเอกมาอยู่บ้าน <coughs> ก็อยู่เนี่ยแหละ <coughs> บ้านก็ยากจนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็พระเอกก็เลยไปสอบอ๋อยังไม่ไปสอบ ก็ไม่มีตังค์ ก็นางเอกก็ขายของที่พอจะมีติดตัว ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อประทังชีวิต ระหว่างที่พระเอกแบบรอจะไปสอบจองหวน เสร็จวันนั้นช่วงเขาเรียกว่าวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ส่งเจ้าเตาขึ้นสวรรค์ ก็ไม่มีเงินจะไปซื้อหมูซื้ออะไรมาไหว้
อืม
นางเอกก็เลยเอาปิ่นเนี่ย ปิ่นแบบก็เป็นของมีค่า ให้พระเอกอ่ะ เอาปิ่นไปแลก เนื้อหมูกับแลกพวก
ไปแลกเนื้อหมูมา
กระดาษเงินกระดาษทองอะไรมาไหว้อะไรเงี้ย <coughs> ก็ได้ <coughs> เศษหมูมาชิ้นหนึ่ง เพื่อจะมาต้มมาก็คือ จะมาต้มน้ำอ่ะก็อย่างน้อยก็ไม่มีหมูชิ้นก็เอามาต้มเป็นน้ำแกงอ่ะก็เป็น
เพื่อมาไหว้เจ้า
เพื่อมาไหว้ก็เอา ไอ้ไม้ฟืนเนี่ยมาเป็นธูป
ครับ
มาปักเป็นธูป เสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้พ่อค้าขายหมูเนี่ยก็ เกิดไม่ไว้ใจไม่เชื่อว่าปิ่นเนี่ยจะเป็นของแท้ก็ตามมาที่บ้าน
เป็นของแท้เลย โอ้
ก็ปรากฏว่า พอตามมาที่บ้านก็คว้าหมูคว้าชิ้นหมูอ่ะในต้มในน้ำแกง
ครับ
กลับไป
ฮะ
เสร็จปุ๊บมิหนำซ้ำเนี่ยยังเอาขี้เถ้าอ่ะซัดเข้าไปในน้ำแกง
<chuckles>
ก็คือสรุปเจ้าเตาก็คือ
กินขวด
น้ำแกงก็ยังกินไม่ได้เลยเงี้ย
โอ้
เจ้าเตาก็โกรธ
โกรธอืม
เจ้าเตาก็โกรธ ก็เป็นช่วงที่เจ้าเตาขึ้นสวรรค์ไปรายงานไปกราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้ใช่ไหม
<chuckles>
เจ้าเตาก็เลยรายงาน ที่แต่เรื่องเนี้ยที่บ้านเราไม่ได้เล่นแต่ว่า
ไม่ได้เล่น
คือดั้งเดิมอ่ะ
โอ้มีเล่น
เขามีเล่นฉากนี้ด้วยว่า
โอ้มีเล่นฉากนี้ด้วย
เจ้าเตาอ่ะขึ้นสวรรค์ไปกราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องให้
ครับพี่
พระเอกเนี่ยได้จองหวนนะเนี่ยพระเอกเนี่ยเป็นคนดีอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อา ครับ
แต่จริงๆอ่ะปีนั้นอ่ะมันเป็นคิวของอีกคนหนึ่ง ซึ่งอายุ70กว่าละ77ละที่ควรจะได้จองหวน
โอ้ จองหัวอายุ7อายุมาก
ก็คือแบบคือเป็นโหเขาพยายามมาทุกปีอ่ะจนนั้นจะ77แล้วซึ่งจริงๆเขาควรจะได้แล้วแต่ด้วยความที่เจ้าเตานี่แบบมาแซงคิวให้ลือมงเจง
โอ้ อ๋อ
ก็เลยคนนี้ก็เลยไม่ได้ก็ต้องรออีกรอบหนึ่งก็อีก3ปีจองหวนเนี่ยสอบทุก3ปี
อ๋อต้องมาอย่างงี้ โอ้
กว่าเขาจะสอบได้เนี่ยก็คืออายุ80ปี
80แล้วโอ้
เนี่ยก็เลยเป็นงิ้วอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อโป๊ยจับแต่งจองงวง
อ๋อ
มัน มีงิ้วเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องโป๊ยจับแต่งจองงวง
เฮ้ย อยากดูอะ <laughs>
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมีคณะ
เฮ้ยมีไม่เล่นไหมพี่
ที่เล่นเหล่าบงนี้เกียรติท้วงแต่ว่า ไม่ทันดูยุคที่นักแสดงเขารุ่งเรืองอ่ะมันดูนักแสดงยุค
อืม อืมๆ
ที่โรยลาแล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นเราก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะก็เลย
อืม
ไม่ได้ดูไม่ได้ถ่ายเอาไว้เงี้ย
ครับ
แต่ว่าจำได้ว่ามีงิ้วชื่อนี้อยู่แล้วก็
ก็มีอยู่
คนแก่คนเล่นก็อายุเยอะจริงๆแหละ
สมบทบาทครับ
สมบทบาทมากเงี้ยแบบ
ใช่สมบทบาทเลย
ไม่ต้องแต่งเยอะ
โอ้โห แล้วเราก็เราก็ไม่ก็คือเราดูว่าแบบอะไรวะงิ้วอะไรวะดูไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยดูไม่เป็นไงตอนนั้นอ่ะ
อื มอืมครับพี่
ก็เลยไม่ได้ตั้งใจดูแต่มีงิ้วเรื่องนี้โป๊ยจับแต่งจองง่วงอยู่
อ๋อมี อืม
นั่นแหละกลับมาลือมงเจงก็ลือมงเจงก็เลย
อ้าวกลับมา
ก็เลยได้สอบได้จอหงวน
ครับ
แล้วจอหงวนก็เลยส่งคนเนี่ย ให้มารับฮูหยิน ให้มารับภรรยาเข้าวัง
อ่าฮะพี่
ฮูหยินก็ไม่เชื่อไงตอนแรกก็ไม่เชื่อเอ๊ะอยู่ๆแล้วเธอเป็นใครจะมาหลอกฉันหรือเปล่าหรือว่าพ่อฉันจะมาส่งคนมา
มารับตัวกลับบ้าน
มารับตัวกลับบ้านหรือเปล่าอย่างเพราะว่าลั่นปากไว้แล้วว่าออกจากบ้านครั้งนี้จะไม่มีวันกลับไปเหยียบอีกอะไรอย่างเงี้ย
ฉัน ฉันจะไม่กลับบ้านนะ
ทีนี้
ฉันจะไม่
ลือมงเจง
ครับ
<coughs> ก็รู้ก็เลย คือจองหวนจะต้องปักกิมฮวยสองใบใช่ไหมบนหมวกอ่ะ
ครับ
ก็เลยถอดใบหนึ่ง ให้ส่งไปพร้อมกับชุด ฮูหยิน
อื
เพื่อ
ม
ให้มั่นใจว่านี่คือ
นี่แหละคือ
จองหวนตัวจริงก็ส่งกิมฮวยพอนางเอกเห็นกิมฮวยฝั่งหนึ่งก็รู้ว่าก็เลยว่าเชื่อว่าสามีตัวเองสอบได้
อืม
ก็เลย มาพบพระเอกที่เมืองหลวงก็ใส่ชุด ฮูหยินเต็มยศแล้วก็ปักกิมฮวยข้างหนึ่งพระเอกก็รออยู่ก็เลยเป็นฉากที่เรารู้จักกันในเรื่องของเกียร์เสี่ยวหวยก็คือพบกันที่เมืองหลวง
อ๋อ อ๋อ
ก็คื อต่างฝ่ายต่างก็ขอบคุณซึ่งกันที่คอยสนับสนุนเป็นกำลังใจรอคอยให้ถึงแม้ว่าผู้ชายจะได้ดีก็ไม่ลืมภรรยาก็ยังไปรับ
อืม
ภรรยา กลับมาอะไรประมาณนั้น
อืม
กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็นงิ้วมงคลที่จะก่อนจะเล่นงิ้ว
ใช่ ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่มัน happy มากไงคือเมื่อก่อนเราก็ดูเกียร์ซิลแล้วก็
อืม
โอเคแหละแต่ว่า
อืม
พอเรามาดูเขาปูเรื่องเนี้ยเราถึงได้เข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็บิวอารมณ์ให้แบบอ๋อเราอินก
ให้เรารู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงถึงมาเป็นฉาก
ับเนื้อเรื่อง ใช่ แล้วการที่เขาตัดมาแสดงตรงเนี้ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าสมัยก่อนคนจีนนี่ก็คือข้ามน้ำข้ามทะเลผู้ชายข้ามน้ำข้ามทะเลมาผู้หญิงก็อยู่บ้านดูแลครอบครัวไป
ครับ
ดูแลพ่อดูแลครอบครัวสามีดูแลลูกอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนกับเป็นการเตือนใจ ผู้ชายว่าเธอได้ดีแล้วเธออย่าลืม คนทางบ้านคนที่ครอบครัวนะอะไรประมาณนั้นก็เลยเหมือนกับเป็นเรื่องเครื่องเตือนใจ คนจีนในสมัยก่อนด้วย ในแง่หนึ่ง
อืมอืม
ทีนี้ พอสามีภรรยาคืนดีกันปุ๊บทีนี้พ่อนางเอกก็ พอรู้ความจริงก็เหมือนกับก็รู้สึกผิดก็จะมาขอโทษอย่างเงี้ยก็จริงๆก็จะมาเชิญทั้งสองสามีภรรยา
ครับ
กลับไปพบทีนี้ด้วยความที่นางเอกก็บอกว่าเขาลั่นวาจาแล้วว่าจะไม่กลับไปเหยียบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะไม่ไปก็เลยพ่อแม่ก็เลยต้องมาพบ
โอ้พ่อแม่เนาะ
แต่ก็ แต่ก็ตัดคือแบบก็ตัดพ้อกันลูกก็ตัดพ้อบอกพ่อแม่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้วันนั้นอย่างนี้แล้วพอวันนี้ลูกได้ดีแล้วจะมาอย่างงู้นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้
สุดท้ายกลายเป็นพ่อบ้านที่เป็นคนเรียกว่า พูดเตือนสติไงว่า
อืม
จริงๆ คือ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วก็ไม่มีเราในวันนี้
คือ
และอย่าลืมสิว่าพ่อเนี่ยก็คือให้ลูกสาวเลือกคู่เอง ถ้าพ่อเขาจับแต่งงานเธอก็คงสองคนก็คงไม่ได้มาพบกันหรอก
คือเตือนสติใครพี่ชาญพ่อบ้านคนนี้
ก็เตือนสติพระเอกนางเอกไง
อ๋อครับ
อ่า
อืมครับ
คือพ่อแม่อุตส่าห์มาขอโทษขนาดนี้แล้วอ่ะ
โอ้
เธอจะถือทิฐิไปทำไมอีกก็อย่าลืมสิว่า
อืม คนเรา
อะไรอย่างเงี้ยคนเรามันก็ต้องมี
ที่คุณเติบใหญ่
อย่างโน้นอย่างนี้และที่สำคัญก็คือก็เพราะพ่อให้เธอเป็นคนเลือกคู่เองไม่ใช่เหรอเธอถึงได้เจอสามีเธอ
อืม อืม
ถ้าเกิดพ่อแม่เขาคุมถุงชนน่ะเธอก็คงไม่ได้แต่งงานกับไม่ได้มาแต่งงานลงเอยกันแบบนี้หรอก
ซึ่งสมัยก่อนก็เห็นบอกว่าคลุมถุงชนจ๋าเลยเนาะอืมครับ
ก็ใช่ไงอันนี้ก็ถือว่าพ่อเขาก็แบบเรียกว่า
มีความเป็นทันสมัยเนาะมีความทันสมัยอืมครับ
ใจดีสุด อะไรอย่างเงี้ย ให้ลูกสาวเลือกคู่เองเงี้ย
ครับครับ
ถึงจะยอมแต่เขาก็ดูไงเขาก็ต้องดูว่าได้ที่เหมาะสมกันไหมพอรู้ว่าเป็นคนจนเขาก็เลยดูถูก
อืม อืม เขาก็ด้วยความเป็นห่วงลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงลูกสาวไง
อืมด้วยความ
ไม่
เพราะบ้านก็พูดดีเขาบอกเนี่ยก็พ่อแม่ห่วงลูกสาว
อืม ประมาณนั้นแหละก็เลยจบแบบ happy ending
ท้ายก็ยอมรับซึ่งกันและกันขอโทษขอโพยไป
อืม
โอ้อันนี้ก็คือเรื่อง
ก็ happy
งิ้วเรื่องไฉเหล่ากี่นะฮะ
ใช่เรา
ไฉเหล่ากี่ตัวแสดงที่เป็นพระเอกนี่ก็คือชื่อ
ลือมงเจ๋ง
ลือมงจริงแล้วลือมง
ซึ่งเป็นขุนนาง
มี
มีตัวตนจริงครับมีตัวตนจริง
ตัวจริงมีตัวจริงมีโอ้มีตัวจริงด้วย
ในราชวงศ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
ครับครับ
มีตัวตนจริงอยู่
อ๋อมีตัวตนจริงด้วยเนาะ
ครับ คือจริงๆงิ้วเนี่ย เรื่องพวกนี้เนี่ยมักจะต้องหยิบตัวละครที่มีอยู่จริงในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย
คือ
จะต้องมีเรียกว่าอิงประวัติศาสตร์คือเขาโครง
ครับ
ของตัวบุคคลจริงๆในประวัติศาสตร์และบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้องเป็นคนในยุคร่วมสมัยกันเช่นเปาบุ้นจิ้นเนี่ยยุคเดียวใครยุคเดียวกับตระกูลหยาง
อืม
ยุคเดียวกับเต็กเชงอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ย <coughs> มันจะต้องอยู่ในยุคเดียวกันจะไม่มีการมาเอากวนอูมาเจอกับเปาบุ้นจิ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะอยู่ในคนละยุคสมัยคนละราชวงศ์
อืม
จะมาแต่งซีซัวไม่ได้คือแต่งซีซัวปุ๊บเนี่ย คนดูด่าเลย
อืมคือไม่สามารถที่จะมาอยู่ดีเรามาประยุกต์ เปาบุญจิ้น vs กวนอูอย่างงี้ไม่ได้ปะทะกวนอู
ไม่ได้ นอกจากเป็นเรื่องชาวบ้านเรื่องอะไรที่มันไม่ได้อิงประวัติศาสตร์อันนี้ก็อีกเรื่องนึง
แต่อืม
แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นงิ้วอิงประวัติศาสตร์เนี่ยมันต้องอิงตัวบุคคลที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์แล้วตัวละครที่เกี่ยวข้องก็ต้องเป็นบุคคลในยุคเดียวกัน
แต่ ไม่ได้ อืม
อย่างเช่น เทียกากิมเนี่ยเป็นตัวละครในยุคราชวงศ์อะไรอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
คือ ตัวละครก็ต้องโอเคอันนี้เป็นยุคไหนยุคเทียกากิมยังหนุ่มเทียกากิมอายุ70เทียกากิมอายุ100ปีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะผูกกับตัวละคร ในยุคสมัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีตัวละครเช่นตระกูลล้อ ตระกูลฉิงอะไรพวกเนี้ยฉิงเฮียงฉิงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อมารุ่นลูกอะไรแบบนั้น ซึ่งก็คือ เทียกากิมเนี่ย ด้วยความที่เขาอายุยืนมากเขาก็จะเรียกว่า รู้จักตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรประมาณนั้นเลยเพราะก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในงิ้วหลายๆเรื่อง
ซึ่งผมคุ้นก็คืออยู่ในเรื่องซีเต็งซัง
อ่า
ใช่ไหมพี่
อยู่ซิเต็งซังอยู่ใน เรื่องฮวยเชียอ้วงฮวยเชียอ้วงเนี่ยตั้งแต่เขาฮวยเชียอ้วงเนี่ยเกิดขึ้นก่อนด้วยคือตั้งแต่เขายังหนุ่มเลยตั้งแต่เขาอ่ะเหมือนกับว่าจริงๆเขาเป็นเชื้อพระวงศ์ไงเขาควรจะเป็นกษัตริย์แต่เขาไม่ยอมเป็นกษัตริย์เขาก็หนีมาเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ
<coughs> เป็นพวก อิสระอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออครับ
แต่เขาก็คือตำแหน่งเป็นอ๋องไงตำแหน่งเขาเป็นอ๋อง เทียกากิมเนี่ย ก็คือฮวยเชียอ้วงเนี่ยเป็นเรื่องตั้งแต่เขายังหนุ่มเลย
ยังหนุ่มอยู่
แล้วก็มาพวกตระกูลซิซิหยิงกุยซิเต็งซังซิกังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นซิกังนี่มันเป็นร
รุ่นุ่
นหลานละเขาก็จะเดินงอกแงกงอกแงกงอกแงกละ
อายุมากแล้ว
รู้สึกตอนนี้จะ120แล้วมั้งถ้าใน
ในเรื่องในเรื่อง
เรื่องอ่ะ
อ๋อในเรื่องตอน ซิกลางนี่คือ 100 กว่าปีละ
ซิกังเนี่ย ใช่100 กว่าปีละ เพราะฉะนั้นถ้าเดินเขาจะต้องเดินแบบ งอกแงกหลังค่อมละอะไรอย่างนั้นอ่ะ เพราะงิ้วเนี่ยมันจะต้องอิงประวัติศาสตร์จะต้องมีว่าใครอยู่ยุคไหนตัวละครจะต้องแมทช์กันอะไรแบบนั้นนะ